สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปและก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับซึ่งทางช่องของเรานะครับก็จะได้นำเอาคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์มาฝากท่านเป็นประจำนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการสร้าง Folder นะครับ ใหม่นะครับใน Windows 11 นะครับทำยังไงนะครับก็ มาลองดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ให้ท่านเปิด Windows Explorer ขึ้นมาก่อนนะครับตอนนี้ก็เปิดขึ้นมานะครับตัวเปิด Windows Windows Explorer ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คลิกเข้ามานะครับ ทีนี้ก็ไปเลือกหาตำแหน่งนะครับที่ท่านต้องการที่จะสร้าง Folder ใหม่นะครับ อาจจะสร้างตรงนี้นะครับผมจะผมจะสร้างตรงนี้ก็แล้วกันนะครับวิธีการสร้างนะครับก็ให้ท่านไป คลิกเมาส์ข้างขวานะครับเอาเอาเมาส์ไปชี้ตรงที่ว่างๆนะครับตรงไหนก็ได้นะครับ คลิกเมาส์ข้างขวานะครับ แล้วก็ไปตรง New นะครับมันจะมีคำว่า Folder ขึ้นมานะครับท่านก็สามารถที่จะคลิก เพื่อสร้าง Folder ขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็สามารถที่จะใส่ชื่อ Folder เข้าไปเลยนะครับได้เลยตรงนี้นะครับ พอเสร็จก็กด Enter นะครับ เสร็จแล้วนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับก็เป็นวิธีที่สองนะครับในการสร้าง Folder นะครับก็ให้ท่านมาที่ตรงเมนูตรงนี้นะครับ New ตรงนี้นะครับ คลิกลงไปนะครับมันจะมีคำว่า Folder ขึ้นมานะครับ ท่านก็สามารถที่จะสร้าง Folder ได้จากตรงนี้เลยนะครับ คลิกลงไปนะครับมันก็จะมี Folder ใหม่ขึ้นมานะครับ ท่านก็สามารถที่จะใส่ชื่อ Folder เข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Enter นะครับ ท่านก็จะได้ชื่อ Folder ใหม่ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นทิปมาฝากสำหรับวันนี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการจะสร้าง Folder นะครับใน Windows 11 ทำยังไงนะครับก็สรุปแล้วมี สอง วิธีนะครับคลิกเมาส์ข้างขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปตรง New นะครับแล้วก็ไปเลือก Folder นะครับ หรือมาคลิกตรงนี้นะครับ New นะครับแล้วก็ไปเลือก Folder นะครับมันก็จะมี Folder ขึ้นมา ให้เรา ใส่ชื่อนะครับก็ลองใส่เข้าไปนะครับ อันนี้ก็เป็นทิปมาฝากสำหรับวันนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องของเรานะครับ เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับแล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ก็โปรดกดแชร์เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ